ดีครับผม ผมเพชรพารวยสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของปู่โคราช วันจันทร์ที่1 ธันวา 2568เด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเก็บ
มาเบิ่งผลมือวันศุกร์ที่28ผลมือวันศุกร์ที่28เลขบนมันออก79ล่าง16ของปู่โคราชพวกเขาได้อพี่น้องเด้อ ปู่โคราชไม่เข้าหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ของปู่หลุดพี่น้องบ่เข้า ปู่โคราชหลุดไม่เข้าเลย เอาไม่พี่น้องแก่เมื่อไม่ หลัก6ก็มีแต่62 63 64เลขบัดออก16ไปยังสัน เลขวิ่งกับ3กับ4กับบ่เข้าบ่มีมา เพราะว่าเลขมันออก79กับ16บ่เข้าได้อพี่น้องแก่เมื่อไหม ปู่โคราช เลขมีเข้ามีหลุด แล้วแต่พี่น้องเฮามักเนาะ บ่มักก็ผ่าน เฮ็ดจังใดได้แล้ว เป็นหยังน้อลูกชายหล่า
เก็บแล้ว
ลูกชายหล่าเป็นหยังน้อเนาะ คุ้มเฮ็ดเบ็ดสองมือล่ะ
ฮะ
โอ้ คุ้มเฮ็ดบาวสองมือล่ะมื้อวานเฮ็ดธนู มื้อนี้เฮ็ดบาว บ่ได้แล่นดอก
สวยแล้ว
บ่ได้แล่นแล้วเฮ็ดบ่เป็น
ขึ้นคือเก่า
จันทร์ที่1 68โอ้ย เพียงเลยพี่น้อง รอเลี้ยเด้อหั่น เลี้ยคักป่ะพี่น้อง วิ่งบนล่าง คือเก่า 7 กับ 8พี่น้อง 7 กับ 8เด้อ ปูเน้น 8เน้น 8ได้พี่น้องเด้อ ปิดพัดลมกันมันดัง ยามมื้อเช้าหนาว ค่ำมาบัดฮ้อน มื้อวานบัดหนาวเบิดมื้อ 72 73 74 82 83
ไปไปจังหวัด
84 92 93 94 เก้าคู่บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ เก้าคู่บนล่างไปกลับ คันว่ามันหลายพี่น้องเฮาก็เอาแต่ตัวเฮามักตัวเฮาชอบนั่นล่ะ หรือว่าเอาตัวปู่เน้นนี่พี่น้อง เอาแต่ตัวปู่เน้นก็ได้ คันว่ามันหลาย 82 83 84 นี่ คันว่ามันหลายตัวบนล่างไปกลับ เฮาก็เอาแต่ตัวปู่เน้นนี่ วันจันทร์ที่ 1 ธันวา 2568 ลาว ปู่โคราช บนล่างวิ่ง 7 กับ 8 เน้น 8 รอง 7 72 73 74 82 83 84 92 93 94 ปู่เน้นติด 8 82 83 84 พี่น้องมักหลักใดก็พิจารณาเบิ่ง หลัก 7 หลัก 8 หลัก 9 นี่ ส่วนเลขประกบ ตัวประกบของอัน 789 นี่ก็แม่น 234 เนาะ ตัวประกบเนาะพี่น้องเนาะ ตัวประกบของปู่ก็ได้ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ คันมักก็จั่งจัด คันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง กราบขอบพระคุณปู่โคราชหลายๆ ครับผม เอามันๆ กันสู่ผู้สู่คน เฮงๆ รวยๆ พี่น้อง ทั้งไทยทั้งลาว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับผม